ทุกเคส ไม่ว่าจะเป็นคนบ้าหรือไม่บ้าก็ช่างนะครับ ในการที่จะควบคุมเข้าขึ้นรถนะครับขึ้นรถ ของตำรวจก็ดีขึ้นรถของอ่า ดีเซลก็ดี
ปลดอาวุธ ปลดอาวุธแล้วก็ดึงมีดออกดึงมีดออกปุ๊บเสร็จปุ๊บโอเคหมดหน้าที่ของเราอันนี้คนนี้ก็มาตรวจคนครับ
ต่อไปก็คืออาวุธนะครับก็คืออาวุธนะครับคนที่อยู่ข้างก็คืออาวุธนะครับ
กุญแจมือ
ทีไหนใส่กุญแจมือ
กุญแจมือหรือเอาออกอ่าประมาณ
ใส่กุญแจมือ
วางวางวาง
ไป
จับไป
เอาเอา
พี่
พ่อมันไม่ใช่ เฮ็ดยังผมเนี่ย เฮ็ดยังผมเฮ็ดยังผม
เอา
เอาเอาเอา ไม่ให้เนี่ย
ครับ
เฮ็ดยังผมเนี่ย จะไปพบเราผม
ชุดนี้จะเป็นการฝึกของทีมระงับเหตุหญิงของตำบลป่ามะนาวนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ สารวัตรกำนันนะครับ เป็นทีมระงับเหตุ ซึ่งเป็นผู้หญิงล้วนๆนะครับ
พักเลยพักเลย
ตัว
ไปมาต้องไปมาต้องไป